สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันคำว่าหงุดหงิดหงุดหงิดทุกคนนะครับ มีอยู่ทุกคนทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิดมากหรือหงุดหงิดน้อย แต่สิ่งต่างๆ เหล่านี้สามารถบริหารทำให้ไม่เกิดผลกระทบกับบุคคลข้างเคียง หรือเกิดทำให้สุขภาพจิตของเราแย่ไปกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครที่สามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์จะทำให้เป็นบุคคลรอบข้างนะครับ ที่ อยากจะเข้ามาพูดคุยด้วย แล้วเรามาดูที่ 5 ขั้นตอนการขจัดความหงุดหงิดด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่ารู้ตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ที่จริงความหงุดหงิดนะครับ เกิดจากการที่เราไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือไม่ได้รับ อะไรที่มันได้ดั่งใจ ไม่ได้รับอะไรที่มันได้คาดหวังที่เราคาดหวังเอาไว้ เราก็จะเกิดความหงุดหงิดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เกิดจากปัจจัย2ส่วนใหญ่ๆ ก็คือปัจจัยภายนอก สิ่งที่เราต้องการให้คนสัตว์สิ่งของทำตาม หรือทำในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตาม นั้น เราก็จะเกิดความหงุดหงิด ปัจจัยภายในก็คือทางด้านสุขภาพ ร่างกาย ทักษะสมรรถนะของส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งไม่ได้มีความพร้อมที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ เราก็เกิดความหงุดหงิด สิ่งอย่างหลังเนี่ยนะครับ สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ แต่ต้องใช้เวลากันนิดนึง สำหรับคนที่มีจิตใจแน่วแน่ ก็จะสามารถที่จะมีทักษะไปในทางที่ดีได้ ข้อที่2นะครับ ก็คือ คุณกำลังบอกตัวเองว่าอะไร เช่น สถานการณ์ตอนนี้ มันไม่ดี คนคนนั้นต้องทำอย่างนั้น คนคนนี้ต้องทำอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราบอกสถานการณ์อย่างเงี้ย มันมีอะไรดีขึ้นไหม มันทำให้เรามีความสุขไหม มันมีอยู่2อย่างที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรายังทำอะไรแบบเดิมๆ เราก็จะได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆ เราลองดูซิว่าเราทำแบบใหม่ได้ไหม เราทำแบบใหม่ได้ด้วยวิธีการคิดบวกนะครับ คิดบวก สิ่งที่มันเป็นภายนอกเราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยมันไป ส่วนสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ก็คือตัวเราเองนะครับตัวเราเองต้องเปลี่ยนวิธีการ ทำแบบใหม่ เราเองก็จะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ข้อที่3นะครับ เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากการคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แม้แต่คำพูดของคนอื่นก็ตาม มันก็มากระทบกระเทือนจิตใจเรา หรือกระเทือนทางด้านความคิดของเรา มันก็ทำให้เราหงุดหงิดได้นะครับ ข้อที่4นะครับ ลงมือทำแบบไหนได้บ้าง ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจากตัวเรานะครับ เราเองสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ ควบคุมบรรยากาศ หรือแม้กระทั่งตั้งสติได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราทำได้โอเคมันก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจากคนอื่น เราคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระได้ไหม หรือว่าเป็นเรื่องที่ตลกสนุกสนานแทน อันนั้นมันก็จะทำให้เราหลุดจากความหงุดหงิดออกมา กลายเป็นความเฮฮาความบันเทิงแล้วแต่ใครจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับ ส่วนอันดับที่5นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือบทเรียนที่เราจะต้องได้เรียนรู้ ถ้าเกิดว่าคุณยินดีที่จะค้นหาที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นที่มันมานะครับ เราเองก็จะเป็นคนที่มีความสุขกับมัน เราเองอย่าไปคาดหวังนะครับว่าคนนั้นคนนี้จะต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการ ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเถอะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะพัฒนาเขาได้ แล้วเราค้นหาเขาว่าเขาเก่งอะไร เขาเป็นอย่างไร เขาดีอย่างไร แล้วเราเองนะครับ เมื่อเราค้นหาเขาเจอเนี่ย เราเองจะมีความสุข แล้วเราเองจะรู้เลยว่า เฮ้ย เขาสามารถทำอะไรได้ดีมากกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะ สิ่งต่างๆนั่นนะครับ มันก็จะกลับมาทำให้เราเองมีความสุขนะครับ วันนี้ก็จะขอฝากคำคมเอาไว้นะครับว่า จงมองตัวเองเพื่อแก้ไข และมองคนอื่นเพื่อให้อภัย จะอยู่แบบสุขใจและเป็นอิสระนะครับ จาก ธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน เกิดมาเพื่อแทนคุณ สวัสดีครับ